เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นก็จะถึงวันเลือกตั้งใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดหากผอ.เขตนั้นยังคงขืนยกทีมลาออกก่อนเลือกตั้งกกต.ก็จะต้องเดือดร้อนหาคนอื่น แต่งตั้งเป็นผอ.เขตเลือกตั้งกันให้วุ่นวายก็จึงอยากจะขอร้องนะคะ ให้ผอ.เขตให้เสียสละทำหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งต่อไปค่ะ ติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียว โดยแม่ลูกจันทร์ เรื่องอีก2วัน ซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวใช้ เนื่องในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ขอให้ท่านมั่งมีสีสุข รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงโชติช่วงชัชวาลสำราญเลิงลื่นทุกคืนวัน ขอเชิญองค์ชัยสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภดลบันดาลประทานพรให้ทำการค้าขายหรือประกอบการใดๆประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขอให้เงินทองเต็มบ้านขอให้ข้าวสารเต็มหม้อตลอดปีมะเมียม้าเทิน แม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าเหลือเวลาอีก2วันจะถึงเลือกตั้งใหญ่2กุมภาพันธ์สงครามใหญ่ระหว่างปูนิ่มกับลุงกำนันจะไม่มีการพักรบฉลองตรุษจีนตามประเพณี ตรงข้ามจะยิ่งดุเดือดเข้มข้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ แม่ลูกจันทร์ขอภาวนาอย่าให้เกิดเหตุรุนแรงจากความขัดแย้งทางการเมือง ขอประณามผู้ใช้ความรุนแรงทุกกรณี ขออย่าให้พี่น้องประชาชนทุกฝ่ายต้องกลายเป็นเหยื่อบาดเจ็บล้มตายกันอีกเลย วันนี้ประเทศชาติเสียหายยับเยินไปมากแล้ว สังคมไทยควรตระหนักว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกำลังเดินไปสู่จุดมิกสัญญี ถึงเวลาที่เราควรตั้งสติร่วมกันคิดหาทางออกจากวิกฤตได้หรือยัง ประเทศไทยไม่ใช่ของใครคนเดียวก็จริงแต่บ้านเมืองจะร้ายหรือดีเราทุกคนก็ต้องมีชีวิตในแผ่นดินนี้ตลอดไป ไม่มีปัญญาหนีไปไหนต้องตายอยู่ที่นี่เหมือนกันทุกคน แม่ลูกจันทร์กลับมาโฟกัสการเลือกตั้งใหญ่วันที่2กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนพอดี มองข้ามช็อตเห็นกันชัดๆว่าการเลือกตั้งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะเดินหน้าไม่สุดซอย ปัญหาใหญ่คือบัตรเลือกตั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ยังติดค้างอยู่ที่สำนักงานไปรษณีย์ไม่สามารถขนส่งไปถึงหน่วยเลือกตั้งได้ทันเวลา เพราะโดนมวลมหาประชาชนปิดล้อมตลอด 24 ชั่วโมง เหลือเวลาอีก2 วัน ถ้ากกต.ขนส่งบัตรเลือกตั้งใหม่ไปทดแทนไม่ทัน ก็จบข่าวทันที ส่วนการเลือกตั้งใหญ่ใน 50 เขตกทม.คาดว่าจะไม่ยุ่งเป็นฝอยขัดหม้อซ้ำรอยการเลือกตั้งล่วงหน้าแน่นอน เพราะคนกรุงเทพจำนวนมากต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย แต่ก็เกิดเหตุฉุกเฉินท้าทายพรกฉุกเฉินของรัฐบาล เพราะผู้อำนวยการเขต 50 เขตของกทม.เกิดอาการงอแงจะขอลาออกจากตำแหน่งผอ.เขตเลือกตั้งยกทีม อ้างว่าไม่สบายใจเพราะถูกกดดันจากมวลชนสองฝ่าย ทั้งฝ่ายต่อต้านการเลือกตั้งและฝ่ายที่ต้องการเลือกตั้งอย่างรุนแรง ล่าสุดมีผอ.เขตใจเสาะยื่นใบลาออกไปแล้ว 3 ราย ได้แก่ผอ.เขตบางกะปิผอ.เขตบางคอแหลม และผอ.เขตยานนาวา คาดว่าจะมีผอ.เขตต่างๆเตรียมยื่นใบลาออกอีกหลายคน แม่ลูกจันทร์เห็นใจผอ.เขตที่ต้องรับบทหนังหน้าไฟถูกกระแสโจมตีว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลาง ทำให้ประชาชนต้องเสียสิทธิ์เลือกตั้งหลายแสนคน แต่อยากขอร้องผอ.เขตกทม.ให้เสียสละทำหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งต่อไปให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะถ้าขืนยกทีมลาออกก่อนเลือกตั้งแค่2 วัน กกต.จะต้องเดือดร้อนหาคนอื่นๆแต่งตั้งเป็นผอ.เขตเลือกตั้งกันชุลมุนวุ่นวาย ไหนๆก็ไหนๆ ทนอีกแค่2 วันจะขาดใจตายเชียวหรือคุณ